สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนวันนี้นะฉันก็จะไปช่วยพ่อฉันขนกิ่งมะขามขึ้นไปใส่โคนต้นไม้บนไร่นั่นแหละจ้ะก็วันนี้นะคุณแม่ฉันให้เขามาตัดกิ่งมะขามหวานลงเพราะว่าต้นนี้นะมันก็หลายปีแล้วมันก็สูงก็ใหญ่เนาะเวลาขึ้นไปเก็บแล้วแกเอ้ยเก็บไอ้อย่างยากเลยจ้ะฉันนี่ไม่ค่อยกล้าขึ้นดอกจ้ะน้ำหนักหลายเดี๋ยวจะกิ่งโคโลลงมาเท่านั้นแล้ว <laughs> ให้เขามาตัดนี่นะก็ไม่ได้เสียค่าจ้างดอกจ้ะเพราะว่าให้ไม้เขาไปเขาก็เลือกเอาแต่ท่อนใหญ่ๆเขาก็จะเอาไปไว้เผาถ่านขายเนาะส่วนท่อนน้อยๆน่ะนี่คุณแม่ฉันก็มานั่งซับไว้ถ้าไปทำฟืนนั่นแหละพอแต่โดบไอติมลงไปแล้วทีนี้คุณพ่อฉันก็มีแรงขึ้นมาทันทีเลยจ้ะก็มาทำการสตาร์ทรถแรงอย่างที่เห็นนี่แหละจ้ะก็บ้านฉันน่ะก็ไม่มีดอกเด้อรถไถคันใหญ่ๆคือเขาน่ะก็มีแต่รถอีแต๊กนี่แหละจ้ะ <laughs> เห็นเก่าๆอย่างนี้น่ะก็ช่วยทุนแรงได้หลายคือกันเด้อล่ะแกเอ้ยก็ไว้ขนกิ่งมงกิ่งไม้ขนปุ๋ยเข้าไร่นี่แหละจ้ะไอ้คันที่ใช้รถซาเล้งนะแกเอ้ยคันมันก็น้อยนิดเดียวเนาะขนเป็น10รอบก็ไม่แล้วดอกจ้ะนี่ขนาดว่ารถอีแต๊กนี่เทรลเลอร์ใหญ่ๆแบบนี้นะขนตั้ง3-4รอบนู่นเด้กว่าจิแล้วนะที่เห็นทำกันอยู่2คนพ่อลูกนี่นะก็ไม่ใช่ว่าไม่มีใครช่วยดอกจ้ะคนอื่นนะเขาก็แยกย้ายกันไปทำงานอื่นเนาะงานในไร่นี่มันก็มีหลายอย่างหลายแนวนั่นแหละจ้ะใครถนัดงานแบบไหนก็ไปทำงานแบบนั้นนั่นแหละจ้ะและคนสวยถึกบึกบึนอย่างฉันก็เหมาะกับงานใช้แรงนี่แหละ <laughs> อากาศวันนี้ก็ไอ้อย่างเป็นใจเลยจ้ะแดดไม่ค่อยแรงแถมลมหมดวันอีกต่างหากโอ้ยทำงานไปนี่ไอ้อย่างเย็นสบายเลยแล้วช่วยพ่อทำงานเสร็จแล้วทีนี้ฉันก็กลับมาบ้านอาบน้ำอาบท่าแล้วก็จะเตรียมทำมื้อกลางวันนี่แหละจ้ะอยู่ในไร่ในดงก็อย่างงี้แหละแกเอ้ยนึกอยากกินอะไรก็ต้องทำกินเอาเองจ้ะเพราะว่าร้านขายน่ะไม่ได้มีหลากหลายคืออย่างอยู่ในเมืองเนาะแต่ว่าพอทำออกมาแล้วรสชาติจะกินได้หรือไม่ได้ก็ว่ากันอีกเรื่องนึง <laughs> เอาทีนี้ก็มาเข้าขั้นตอนการทำยำเลยจ้ะฉันก็จิหั่นผักหั่นหมูยอไว้ก่อนแล้วทีนี้ก็เอาพริกกับกระเทียมมาตำนี่แหละจ้ะตำพริกเสร็จแล้วทีนี้ฉันก็จิมาทำน้ำยำไว้ก่อนจ้ะเครื่องปรุงก็จะมีน้ำเชื่อมน้ำปลาแล้วก็น้ำกระเทียมดองและปัจจัยหลักของความอร่อยก็อยู่ที่ผงนัวนี่แหละจ้ะ <laughs> แล้วทีนี้ก็บีบมะนาวสดๆลงไปเลยของฉันนี่นะก็ใช้3-4หน่วยนั่นแหละจ้ะเสร็จแล้วทีนี้ก็เติมน้ำส้มสายชูลงไปจักหน่อยนึงตามด้วยซอสมะเขือเทศแล้วก็โคเลโคเลให้ทุกอย่างมันเข้ากันนี่แหละจ้ะทำน้ำยำเสร็จแล้วทีนี้ฉันก็จิไปลวกวุ้นเส้นนี่แหละวุ้นเส้นนี่นะฉันก็ใช้เป็นวุ้นเส้นแห้งจ้ะเพราะว่าฉันน่ะเคยทำวุ้นเส้นสดแกเอ้ยพอจะทำออกมาแล้วเท่านั้นแหละแชะแอะแยะเลยแล้ว <laughs> ลวกวุ้นเส้นเสร็จแล้วทีนี้ก็เอาหมูยอหมูสับลงไปลวกต่อเลยฉันก็ไม่เปลี่ยนน้ำดอกแกเอ้ยฉันก็ยังคงคอนเซปต์ความซกมกอยู่คือเก่านั่นแหละ <laughs> พอจะลวกทุกอย่างสุกแล้วทีนี้ก็เอามาใส่กะละมังน้ำยำนี่แหละโอ้ยแกเอ้ยควันขึ้นขนาดนี้ฉันนึกว่าจะอยู่ในห้องซาวน่านู่นแล้ว <laughs> เห็นฉันทำกับข้าวบ่อยๆแบบนี้นะฉันก็ไม่ได้เป็นคนทำกับข้าวเก่งหรือว่าเป็นคนชอบทำกับข้าวดอกจ้ะแต่ว่าพอใหญ่มาแล้วนี่นะก็ต้องทำให้พ่อให้แม่กินเนาะแกเอ้ยจิมารอแต่พ่อแต่แม่ทำให้กินก็ใช่เรื่องเนาะช่วงที่หัดทำแรกๆนะแกเอ้ยไอ้ยังขี้คร้านเลยแล้วแต่ว่าทุกวันนี้นะเวลาทำออกมาแล้วนะมีคนกินหมดฉันก็ดีใจเด้ ยิ่งได้ทำให้พ่อให้แม่กินดานะแกเอ้ยอย่างมีความสุขเลยจ้ะเห็นนั่งกินกันอยู่แค่สองคนนี่นะก็ไม่ใช่ว่ากินกันแค่สองคนดอกเด้อแกเอ้ยก็ตักแบ่งให้พ่อกับแม่ดานั่นแหละจ้ะแต่ก็ยังว่าแหละคนเฒ่านะเวลานั่งพื้นนานๆนะแกเอ้ยปวดขาปวดแข้งนั่นแล้วลุกขึ้นแต่ละทีก็ยากลำบากเนาะอย่าว่าแต่คนเฒ่าเลยแกเอ้ยฉันก็เป็นคือกันนั่นแหละเวลานั่งนานๆนี่นะลุกขึ้นมานี่เสียงหัวเข่าก๊อบแก๊บเลยแล้วก็เป็นเพราะความอ้วนล้วนๆนี่แล้วไปให้สุดแล้วหยุดที่โรงพยาบาล <laughs> นั่งกินไปได้จักพักหนึ่งทีนี้ชะเอะก็สะกิดขาฉันไอ้ฉันก็นึกว่าจะที่ชมว่าฉันทำอร่อยที่ไหนได้มีการถามว่าตัวเองไม่ได้ตัดเส้นก่อนเหรอทำไมเส้นมันยาวจังโอ้ยฉันก็ลืมตัดเส้นนั่นแล้วแกเอ้ยเส้นมันก็เลยยาวเฟื้ออย่างที่เห็นนี่แหละจ้ะ <laughs>